วิธีแก้ไขนายเวรจากการทำแท้ง แม้ว่าบุญจะเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นมากสำหรับผู้ที่ล่วงลับไป แต่ก็ยังมีชาวทิพย์บางจำพวกที่ไม่ยอมรับบุญ ทั้งๆที่เขานั้นก็รู้อยู่ว่า บุญมีความสำคัญมากสำหรับตนเอง นั่นเป็นเพราะความโกรธแค้นที่มีนั่นเอง ความโกรธแค้นเป็นเครื่องกางกั้น ทำให้ชาวทิพย์กลุ่มนี้รับบุญไม่ได้ สาเหตุของความโกรธแค้นมีหลายอย่าง เช่น ความโกรธแค้นจากที่เคยทำร้ายกันมาตั้งแต่อดีตชาติ หรือแม้ในชาติปัจจุบันที่ได้ผูกพยาบาทอาฆาตจองเวรกัน แล้วได้ตายไป สัญญาณความโกรธแค้นก็ยังฝังจิตฝังใจอยู่ จึงทำให้ชาวทิพย์เหล่านั้นติดตามก่อกวนมนุษย์ที่เขาโกรธแค้นไว้ ชาวทิพย์เหล่านี้ถูกเรียกว่านายเวร เพราะต้องจองเวรกันไปทุกภพทุกชาติ ถ้ายังไม่มีโอกาสทำร้าย ก็จะติดตามวนเวียนอยู่ใกล้ๆ คนที่เขาโกรธแค้นอยู่ เพื่อหาช่องทางที่จะทำร้าย ชาวทิพย์ที่ตายจากการถูกทำแท้ง จะมีความโกรธแค้นต่อแม่ผู้ทำแท้ง ซึ่งจะทำด้วยเจตนาหรือไม่ก็ตาม ความโกรธแค้นก็ยังมีอยู่ เมื่อสัญญาณความโกรธแค้นมีอยู่ เด็กที่ตายจากการถูกทำแท้ง ก็ถือว่าเป็นนายเวรของแม่ นายเวรกลุ่มนี้จะรับบุญได้ยาก หรือแทบจะรับไม่ได้เลย เพราะวางความโกรธแค้นไม่ได้ วิธีแก้ไข ก็ให้ผู้เป็นแม่ทำการขอขมานายเวรผู้เป็นลูกที่ตายจากการทำแท้งก่อน ถึงค่อยอุทิศบุญให้ โดยการขอขมาว่า ขออำนาจพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลการขอขมาของข้าพเจ้า ให้ถึงแก่เด็กที่ตายจากการทำแท้งของข้าพเจ้า บัดนี้ ข้าพเจ้าขอสำนึกผิดในการกระทำส่วนที่ผิดต่อเด็กที่ตายจากการทำแท้งของข้าพเจ้า ขอให้เด็กที่ตายจากการทำแท้งของข้าพเจ้า จงอดโทษ จงอภัยแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด กล่าวสิบรอบ ติดต่อกันเจ็ดวัน ไม่ต้องจุดธูปเทียน การขอขมานี้จะช่วยให้สัญญาณการโกรธแค้นของผู้เป็นนายเวรลดลง จากนั้นจึงทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เด็กที่เป็นนายเวร เขาก็จะรับบุญจากเราได้ง่ายขึ้น เมื่อนายเวรได้รับบุญแล้ว ก็จะหยุดการก่อเวรต่อเรา มีนายเวรบางจำพวกที่ตายจากการถูกทำแท้ง ไม่ยินยอมรับการขอขมา จะหาทางเข้าสิงร่างกายคนที่เขาโกรธแค้นอยู่ เพื่อก่อกวนในร่างกาย ให้ได้รับความเจ็บปวดทรมาน เหมือนที่เคยกระทำต่อกันไว้ ในขณะที่ขอขมา นายเวรกลุ่มนั้นอาจทำการควบคุมร่างกาย ทำให้เกิดอาการมึน ปวดศีรษะ คลื่นไส้อาเจียน สั่นกระตุก เจ็บปวดตามร่างกาย หรืออาจควบคุมตัวเองไม่ได้ เมื่อเกิดอาการเช่นนี้ ไม่ต้องตกใจ ให้ขอขมาไปเรื่อยๆ จนกว่าอาการจะเบาบางลง เมื่ออาการดีขึ้น ก็แสดงว่า นายเวรยอมรับการขอขมาจากเรา จากนั้นให้อุทิศบุญว่า ขออำนาจพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลบุญของข้าพเจ้า ให้ถึงแก่นายเวร ลูกที่ตายจากการทำแท้ง ที่ก่อกวนข้าพเจ้าในเวลานี้ กล่าวสิบรอบถึงหนึ่งร้อยรอบ ไม่ต้องจุดธูปเทียน เมื่อแก้ไขตามวิธีนี้แล้วยังไม่ดีขึ้น ให้ทำตามวิธีดังต่อไปนี้ ให้สละวัตถุมงคลทั้งหมดออกจากการครอบครองยึดถือ ให้เดินระลึกถึงพระรัตนตรัยวันละครึ่งชั่วโมงทุกๆวัน อ่านบทรัตนปริตร สามถึงสิบห้ารอบ นิมนต์พระให้ประกาศพระปริตรตามแบบวิธีในพระไตรปิฎกเล่มที่สิบหก อาตานาติยสูตร เดินท่องบทธาตุกรรมฐานสี่ทุกๆวัน หมั่นทำบุญบำเพ็ญภาวนา อุทิศส่วนบุญให้แก่วิญญาณเด็กอยู่เสมอ นรกของหญิงทำแท้ง ตัวอย่างจากพระไตรปิฎก พวกหญิงผู้รีดลูกทำแท้ง ย่อมก้าวล่วงลำธารนรก อันคมแข็ง ดุจคมมีดโกน ที่ก้าวข้ามได้แสนยาก แล้วตกไปสู่แม่น้ำเวตรณี ที่ไปได้ยาก ต้นงิ้วทั้งหลายล้วนแต่เป็นเหล็ก มีหนามยาวสิบหกองคุลี มีกิ่งห้อยย้อยปกคลุมแม่น้ำเวตรณีที่ไปได้ยากทั้งสองฟาก สัตว์นรกเหล่านั้นมีตัวสูงหนึ่งโยชน์ ลูกไฟที่เกิดเองแผดเผา มีเปลวไฟลุกโชน อยู่ดุจกองไฟตั้งอยู่ที่ไกลฉะนั้น